ไหนมึงมานี่มึงขับมาใกล้มึงขยับมาใกล้มึงขยับมาใกล้
ไม่เป็นไร
ไหนอ่ะมึงอธิบาย
อันนี้ผมไม่ได้พูดนี่นะ ต้องไม่รู้อ่ะไม่รู้ไอ้นี่ก็จริงนะไอ้คำว่าเลีย เขาช่วยอะไรกูอะไรอย่างเงี้ยกูจะไปกดดันนายกยังไงวะ ใครไปกดดันนายกวะผิดอะไรอ่ะหรือว่าตัวมึงผิดเองหรือว่าเขาผิดอะไรมึงแจ้งไป จะได้ไม่ต้องมานั่งแซะกันว่าเดี๋ยวกูแจ้งนะเดี๋ยวกูแจ้งนะ อันเนี้ยผมตัดสินใจลงทุกคนเลยปืนรอบนอก3คนพอ
ลั่นเลย
ที่เหลือลงเล่นให้หมดเลย
ชุบ
อุ้ยฮิโรชิลงพร้อมกว่าวะเพื่อนกินนิ่มปะเนี่ย
ฮิโรชิโดนเอาไปหลังไฟมึงเห็นไหมน่ะ อุ้ยทำไมมันไฟแบบวงนัวงัวจังวะไอ้ที่แบบว่าเป็นก้อนเลยวะ อุ้ยฮิโรชิล้มโคตรเยอะดูดิ ตรงว่าโดนยิง
กูให้เน้นไฟกลางเลยกูให้เพื่อนเน้นไฟกลางอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใครจะชนะ
กูให้เพื่อนเน้นไฟกลางอย่างเดียวเลยท่อนเนี้ย คือลงกันทุกคนอ่ะ
น้อยกว่า
เฮ้ยมาคุลั่นจัดเลย
โอ้โหพี่ฟ้าโดนยิง
โลโล
โอ้ยฮิโรชิแพ้ด้วยดิ
เวทไหมครั้งเหรอโทษทีน้อง
อะไรครับพี่
หายครั้งยัง หายครั้งยัง
ล้างอะดีแล้วผมเหงา
เฮ้ยปืนหลังไฟเหยียบจ้าไอ้จี
หายยัง หรือว่ายังไม่หาย เวท
ก็ฮิโรชิมันได้นะ เฮ้ย
ฮิโรชิโดน
กลางไฟมัน
โลโล
แต่ว่า
ล้างอะดีแล้วพี่
โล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 
แต่ปืนโคตรเยอะเลยมึงดูปืน
ต้องรีบกลับไปเติมกลางไฟเว้ย ได้แต่ปืนหลังไฟฮิโรชิเกินหมดเลยนะ ถ้าไปชุบ
ปั๊บบนกูไม่อยากขับ เข้าไป
ทำไมฮิโรชิน้อย
โอ้ฮิโรชิแพ้ว่ะกูว่า
โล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 หายละ
ได้ยินอยู่พี่
ดูใหม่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 ผมขอดูก่อน
สวยฟ้าแต่เราออกสวยละ
ไฟฟ้าตายคนแรกเลย
เฮ้ยรถซี่มาเฮ้ยมันจับรถซี่เลย เฮ้ยปืนหลังไฟเหยียบจ้าไอ้จริง
เฮ้ยได้นะ
เว้นแต่ฮิโรชิป่ะ
ก็ฮิโรชิมันได้นะ เฮ้ย
ฮิโรชิโดน
กลางไฟมันจะโดน
แต่ว่าแต่ปืนโคตรเยอะเลยมึงดูปืน
ต้องรีบกลับไปเติมกลางไฟเว้ย ได้แต่ปืนหลังไฟฮิโรชิเกินหมดเลยนะ ถ้าไปชุบอ่ะ
โอ้ฮิโรชิแพ้ว่ะกูว่า
พี่มาลีครับผมเจอโรคจิตดูดนมแมวในเฟซ
ใครดูดนมแมวครับในเฟซ
เฮ้ยหลังไฟมันชุบอยู่แล้วเนี่ย
นี่หมดเลยเว้ย ซ่อมรถอยู่นี่
ไม่รู้ไม่ใช่กูอะ
ไว้เตียงสู้ได้อยู่
ถ้ามันรีตรงนี้ได้อะว่าชนะเอ้ยถ้ามันรีหลังไฟได้อะว่ามันได้
มันต้องมีปืนมาเว้ยเฮียไม่มีปืนมาหลังไฟเลย
คือแล้วเพราะว่าผมลงหมดเลยคือเมื่อวานเนี้ยผมมานั่งจับที่ไอโฟนมันบอกจำได้ไหมที่ปิดเสียงอะ คือตรงกลางผมอะ มีประมาณ15คนเข้าไปตายก่อนอีก25คนปืนอยู่บนรถ5-6คน10คนค่อยๆตามไงมันไม่ได้ลงอย่างเงี้ย ผมบอกเลยถ้าลงอย่างเงี้ย ชนะทุกไฟเอาตรงๆนะลองใหม่ก็ได้ลงอย่างเงี้ยชนะทุกไฟทุกไฟจริงๆเว้ยถ้าลงอย่างเงี้ย มันต้องลงกันทุกคนเว้ย
กูเองกูไปชุบเองเอาอีก
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเฮ้ยลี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 ดูลีมึงดูลี
อุ้ยบึ้มบ้าม ตอนต้องมีปืนเพื่อน
มีปืนบนรถเนี่ย
มีใครวะเนี่ย
เฮียสวยสวย
ก็รู้
ต้องดันมาหลังไฟเว้ย ก็ต้องดันมา
เกิดอะไรเกิดอะไร
ชุบหมด
ชุบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ย
เชี่ย
ไข่
โดนแล้วไอ้ โดนแล้ว
ไอเนี้ยผมนะ
โดนแล้วไอ้
เห็นป่ะมันจะมีใส่หน้ากากเนี่ยไอเนี้ยผมเห็นป่ะตัวไอตัวเนี้ยตัวผม นะที่ยิงนะยิงไอ้ฟ้านะ ในตัวผมไม่ใส่หน้ากาก ที่กระโดดอยู่นะ
เอ๊ะพี่คิมเบอร์ก็ช่วยไม่ได้ โอ้คิมเบอร์หล่น
ไอ้เนี่ย
ฟังใกล้ๆนะพ่อมึงอ่ะ
โดนว่ะ
มึงวิ่งเท่าไหร่ไอเบล
โดน
ชื่อช่องอะไรนะ ไหนไม่เห็นมี
สภาขอบคุณครับถ้าเกิดว่าพวกเราไม่ได้ของชดเชยเขาก็ควรไม่ได้เหรียญที่เขาอุ้มไปถ้าผมไม่ได้อะไรชดเชยผมก็มองว่าเขาก็ไม่ควรจะได้เหรียญที่เขาอุ้มมานะ
เลขอะไร number
827
ครับผมขอร้องเลยได้ไหม
ร้องให้เขาร้องก่อนไหม
ไอ้ต้ามืออ้วนขนาดไหนวะนมใหญ่กว่าผู้หญิงอีก
ไอ้ตามึงอ้วนขนาดไหนนมใหญ่กว่าผู้หญิงอีกถามพ่อมึงดูอะ
อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กาชุบกาชุบกาเล่นกาชุบกาเล่นกาชุบ หลังบ้านเรา เฮ้ยตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิดรอฆ่าเลยตัวนี้จะเกิดตัวนี้จะเกิด ลง ลงอีก
ที่มาลีเบื่อขืนใจคนอยากขืนใจแมว
ขืนใจแมวพ่อมึงก็ไม่เคยขืนใจแมว
เฮ้ยเพื่อนล้มสองตัวทางขวาทางขวาทางขวาเพื่อนโดน
แมวให้กู
ทางขวาเพื่อนโดน
เอาซีเลอร์พอยต์มาปัก
มาฆ่าดิมาฆ่ามาดิมาฆ่ามาดิ ลงอีก ลง กูกดอยู่กดอยู่ล้มสามล้มสามกูล้มสาม ล้ม กดให้กูกดให้
โอ้ยเฮียมึงน่าจะวาง EMP ว่ะ แม่งไม่น่าปล่อยมันรอดเลยอะถ้าวาง EMP ได้แล้ว
สั่นเฮีย หวยเฮียพวกขยะสังคมไอ้เฮียพวกใช้โปรไอ้สัตว์ ไหนครับไหน ต้องจี้ผมเลย ไอ้สัตว์ ไม่ชัวร์แต่กูถือตัวปืนไม่เอาไม่เอาไม่เอากูเอาคันนี้กูคันนี้แหละ
ไหนวะ
มูฮัมหมัดทัวลุงลีจ้องจะเล่นคุณ
ไหนในเกมหวังผมประโยชน์อะไรไหนมึงตอบกูดิ
อันเนี้ยเหรออันเนี้ยเหรอ อันเนี้ยเหรอ เนี่ยเหรอ แค่นี้บ้างหรือไม่ใช่ อุ้ยคนคอมเมนต์253ไม่สัตว์ โนบิตะนั่งยิ้มมุมปากครับสวัสดีครับ อ๋อไม่ใช่เหรอ ดูอันนี้ก่อน
ไหนมึงมานี่มึงขับมาใกล้มึงขยับมาใกล้มึงขยับมาใกล้
ไม่เป็นไร
ไหนอ่ะมึงอธิบายกูดิ
ไอ้บัสพอ
ไม่สนด้วยผมไม่สนด้วยพี่ผมไม่สนอันนี้ผมไม่สน ถ้าอยากมีได้อยากมีกับกูก็ได้ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้ควย
อุ้ยใจเย็น
ไอ้สัตว์
นี่ผม
เด็กเหี้ยเป็นควยอะไรไอ้เหี้ยอ้วนเป็นควยอะไรเด็กเหี้ยอ้วนเป็น
ด่าไอเอ็มให้กูหน่อยมันติดหี
แล้วก็ แดงมี ก็นี่มันไม่มีอะไรนี่ คนที่ไม่ได้อุ้มแล้วอะตัวปืนอะไม่ต้อง
ไม่ชอบแก๊งโนบิตะแต่ทำสันดานเหมือนกันเลยเครื่อง
เหี้ยกว่ากูจะได้นอนนู่นเที่ยง กูนอนไป 4-5 ชั่วโมงเองกูนอนไป11 โมงเที่ยงนู่น
โอ้นี่อะไร
ควยอะไรสัตว์หายเด็ก
ยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
ไม่มึงลากให้เอ๋อไปเลยพี่ต๊อดมันกูถามเขาช่วยอะไรกูในเมืองเขาช่วยอะไรกูที่ไหน
ก็
กูถาม
กับพี่
มึงด่ากูที่ไหน
เอาผม
มึงด่ากูที่ไหนกูถามมึงด่ากูในหรือด่าข้างนอกมึงด่ากูในหรือด่าข้างนอก
ในเกม
ไหนในเกมหวังผลประโยชน์อะไรไหนมึงตอบกูดิไหนไหนมึงมานี่มึงขับมาใกล้มึงขยับมาใกล้มึงขยับมาใกล้
ไม่เป็นไรเป็นไร
ไหนไหนไหนอ่ะมึงอธิบายกูดิมึงอธิบายกูดิไหนพี่เปาเขาช่วยอะไรกูอ่ะพี่เปาเขาช่วยอะไรกูในเมืองเขาช่วยอะไรกู
ไม่เป็นไรเป็นไร
เขากูถามว่าเขาช่วยอะไรกูกูถามเขาช่วยอะไรกูในเมืองเขา
ถ้าพี่เปาไม่ได้ช่วยไอ้บัสโดนนะเรื่องเนี้ย จริง ๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดนี่นะ ต้องไม่รู้อ่ะไม่รู้ไอ้นี่ก็จริงนะไอ้คำว่าเลีย เขาช่วยอะไรกูอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้ว่ามันมีคำบัฟเยอะอะ แต่ถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงอ่ะ ถูกป่ะ มันแบบพูดแบบเชิงแบบออกข้างนอก แต่ว่าก็ไม่รู้อ่ะ
ช่วยอะไรกู
แต่ไม่รู้ท่อนแรกอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูท่อนแรกก่อน
ควายมึงร้องดิร้องดิร้องดิ
ในเมืองเขาช่วยอะไร
ควายไป
เออไหนฟังดิ
ช่วยอะไรกูในเมืองเขาช่วยอะไร
มึงควาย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 มึงร้องดิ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 
ไอซีแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลย
พอพอพอไอ้บัสพอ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 
ไม่สนด้วยผมไม่สนด้วยพี่ผมไม่สนอันนี้ผมไม่สน ถ้าอยากมีได้อยากมีกับกูก็ได้ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้ควย
ไอเนี้ยฟ้าผิดอันนี้ฟ้าผิด
สัตว์
อันเนี้ยฟ้าผิด อันเนี้ยฟ้าผิด มันเหมือนแบบบูลลี่เปล่าวะใช่ป่ะอันเนี้ย
เหี้ยเป็นควยอะไรไอ้เหี้ยอ้วนเป็นควยอะไรสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยอ้วนเป็นควยอะไรสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยอย่าพ่อมึงอ่ะควยอะไรอ่ะควยอะไรอ่ะอย่าพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย ควยอะไรสัตว์ควยอะไรสัตว์
เป็นไรเนี่ย
ควยอะไรอ่ะ
แล้วพี่เป็นไร
ไม่ที่มึงด่ากูมึงด่ากูที่ไหนมึงด่ากูที่ไหนมึงด่ากูตั้งแต่วันแรกแล้วมึงด่ากูที่ไหน
ก็
กูถาม
กับพี่
มึงด่ากูที่ไหน
เอาผม
มึงด่ากูที่ไหนกูถามมึงด่ากูในหรือด่าข้างนอกมึงด่ากูในหรือด่าข้างนอก
ในเกม
ไหนในเกมหวังผลประโยชน์อะไรไหนมึงตอบกูดิไหนไหนมึงมานี่มึงขับมาใกล้มึงขยับมาใกล้มึงขยับมาใกล้
ไม่เป็นไรเป็นไร
ไหนไหนไหนอ่ะมึงอธิบายกูดิมึงอธิบายกูดิไหนพี่เปาเขาช่วยอะไรกูอ่ะพี่เปาเขาช่วยอะไรกูในเมืองเขาช่วยอะไรกู
ไม่เป็นไรเป็นไร
เขากูถามว่าเขาช่วยอะไรกูกูถามเขาช่วยอะไรกูในเมืองเขาช่วยอะไรกู
ก็ด่าไม่แล้วผมด่าโอซีตรงไหน
กูถามว่าเขาช่วยอะไรกูในเมือง
ก็ทำไมกูต้องบอกมึงมึงคิดเองไม่ได้หรอพี่ฟ้า
กูถามว่าเขาช่วยอะไรกู
ไม่ฟังแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าบ้าไปไปละ
ไม่อยู่ถามหน่อยดิ พี่อยากได้ระเบิดใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่ อันนั้นพี่ไม่ได้ดู ฟ้าจะระเบิดอะไรพี่ ฟ้าก็ไปทำเลย ฟ้าก็ไปแจ้งนายก ticket ไปเลย แค่นั้นเอง
ผมว่าแก๊งผมแม่งปล่อยสุดๆแล้วเว้ยพี่ไอ้เหี้ยผมว่าพี่เล่นกับดีมเฮดแม่งหนักกว่านี้เยอะนะเว้ยผมบอกแล้วไม่เล่นบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออไม่เล่นต่อก็พอ สุดท้ายพี่อะถ้าพี่รู้อยู่แก่ใจแล้วพี่จะเล่นทำไมผมถามหน่อยดิถ้าพี่รู้แก่ใจแต่แรกพี่จะเลือกตีต่อทำไมผมถามหน่อย
มันเมาท่อมเหรอมันเมาเหรอ ใช่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเคยเห็นเหี้ยแก๊งไปกดดันนายกได้กูเหลือจะเชื่อ
กูจะไปกดดันนายกยังไงวะ ใครไปกดดันนายกวะ พี่จำไอ้ฟ้ามันโดนบ๊อบ BC บัฟเกาะดังไรนี่แหละมันก็ไม่โดนนะถ้าไอ้บัสโดนก็แปลกละแม่ไอซีอะ บ๊อบ BC ไหนวะ แต่ผมอัด overlay ไว้หมดเลยนะตั้งแต่ตอนเล่นอะผมอัดไว้เลยกันที่แบบพวกรู้มากด้วยครับ อัดไปผมให้น้องน้องอัด overlay ไว้ทุกคนเลยครับตอนเล่นถ้าเขาแจ้งมามึงมีหลักฐานมึงส่งให้เขาดูแต่ถ้ามึงไม่มีหลักฐานส่งให้นายกดูอะมึงผิดกูช่วยอะไรมึงไม่ได้เพราะมึงไม่รักษาสิทธิ์ของตัวเองเองอันนี้ผมบอกคนในแก๊งผมนะ ประมาณนั้น ในแก๊งอะ
ไม่ก็ใส่เต็มระบบทั้งคู่ไปเลย มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วให้ทำไงอ่ะ
แล้วเขาจะพูดอย่างนั้นทำไมอะ
จบเนี่ยก็ใส่ไปเรื่อยๆ
RRDM
ว่าจบนี้
มึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปลกทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนดอชาวพีบี
ในเต็นท์ไม่ก็เช็คโค้ดดิพี่ดูในเต็นท์นี้
เฮ้ยกล้องกูกล้องเพื่อนกูมันสวยขึ้นวะ
เฮ้ยมันไม่เห็นซิก
ไม่เฮ้ยกูเห็นซิกดอก
กล้องเพื่อนผมมันสวยขึ้นเนาะ ใช่ป่ะ
โอ้โหบอกว่าไอ้เหี้ย
ไม่พี่
เหมือนกล้องเพื่อนผมมันสวยขึ้นเลยวะ
เนี่ยกูได้ซิกฟรีเนี่ยมึงดูในตัวกูดิ
เฮ้ยเยสเมื่อกี้ถือไอ้นี่อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยเอ้าเฮ้ย
ไอเวทไปแล้ว โทรหาเวทไปแล้วครับเวทไปแล้วเวทไปแล้วบอกเวทกัน บอกเวทผมรออยู่ที่นู่น
ตรงนี้มันชุบเลย
เวทอยู่ไหมครับ เวทอยู่ในวอลไหมครับ
อยู่พี่เดี๋ยวผมไปหาพี่ชาย
ไม่เดี๋ยวพี่ไปรอที่นู่นเด้อถ้าจะไปดูอะไรก็ไปดูที่นู่นเด้อ
กำลังเสริมด่วน
เสริมด่วนด้วย
เดี๋ยวดูต่อก่อนแป๊บนึง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เฉพาะของเราอะ
ไหนในเกมหวังผลประโยชน์อะไรไหนมึงตอบกูดิ
แต่อันเนี้ยมันฟ้าเหมือนมันสติหลุดไปแล้วต้องดึงน้องมันมาค่อยๆค่อยๆคุย ถามว่าน้องอ่ะคนดูนึกภาพตามผมนะอันเนี้ยผมไม่ได้เข้าข้างนะคนดูชอบด่าผมเรื่องพ่อพระใช่ไหมว่าผมเป็นพ่อพระเวลาน้องตัวเองโดนใบแดงอ่ะ โดนเลยแต่เวลาคนอื่นโดนอ่ะไม่ไปแจ้งจำได้ไหม จำได้ไหม เวลาแก๊งคนอื่นโดนอ่ะพี่ไม่เห็นแจ้ง พี่ก็เลยบอกว่าพี่จะไปรู้ได้ไงก็บอกน้องในแก๊งแล้วว่าถ้ามันผิดอะไรให้มึงแจ้งไปเลย มึงผิดอะไรอ่ะหรือว่าตัวมึงผิดเองหรือว่าเขาผิดอะไรมึงแจ้งไป จะได้ไม่ต้องมานั่งแซะกันว่าเดี๋ยวกูแจ้งนะเดี๋ยวกูแจ้งนะ จบ story มาปุ๊บ อยากทำอะไรก็แจ้งก็แจ้งไปมันก็ดีด้วยมันจะได้ดีต่อประเทศ เนาะคนผิดมันก็จะไม่ทำอีก ถูกไหม และทีเนี้ยถามว่าผมเสียใจไหมเวลาน้องโดนแดงอ่ะผมอะเสียใจนะ ในใจผมอะเสียใจโคตรแบบเก็บอาการอะ แต่ออกมาไม่ได้ผมไม่อยากให้น้องโดนแดงด้วยซ้ำ ถูกไหมอย่างลาเลนคนที่เคยโดนแดงผ่านมาไอ้พอสที่โดนแดงปืนสี่ไปหลายคนที่เคยโดนแบนไปผมไม่อยากให้โดนใบหมดเลยเว้ยโดนแดงอ่ะ เนี่ยหัวอกเดียวกันผมกับไอ้สายฟ้าน่ะหัวอกเดียวกัน กับไอ้น้องที่โดนโปไปอ่ะหัวอกเดียวกันครับ พอโดนแดงมันก็ทำใจไม่ได้ถูกไหม แต่ว่าทำไมผมแบบ ผมไม่รู้อ่ะผมก็แบบแอบเซ็งอ่ะแต่เก็บอาการอ่ะ
ที่
แค่นั้นเอง
ไปสอบสวนไอบัสคนอยากรู้
ผมเก็บอาการนะเว้ยจริงๆผมโคตรเก็บอาการแบบ มันเป็นเมืองเราเองด้วย เอาตรงๆอ่ะผมเลยแบบต้องเก็บอาการแบบ ไม่เป็นไรน้องรอบหน้าเจอกันใหม่รอบหน้าเราก็จะไม่ทำอีก เอาไว้เจอกันใหม่เนาะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมอะไม่อยากให้ใครโดนใบเลยเว้ย